วัด
คู่นี้สามพันแล้วกัน
โพทะเล
สี่ห้าพันได้ไหมพี่
ไม่ได้อันนี้ขายแทบไม่ได้เลย
ไม่
ดูคุณคังไลฟ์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 สดบ่อยๆครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลย โอ้โหอ๋อหลังแตกหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงระเบิดเยอะเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันระเบิดออกมาแตกออกมาทั้งแผ่นเลยพี่ไม่ได้เช่านะครับเนื่องจากว่าพระเนี่ยระเบิด
เข้าใจเข้าใจ
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยคัง ปากน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถมุ่งหน้าไปที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ร้านของเรานั่นเองนะครับหนึ่งวันของการไปร้านบรรยากาศร้านหรือการที่มีลูกค้ามาพูดคุย มีลูกค้ามาปล่อยพระแบ่งปันพระเครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้จะอัดคลิปไปดูกันว่า ผมจะได้เช่าพระอะไรจากที่ร้านบ้าง แล้วว่าอยู่ร้านจะทำอะไรกันบ้างนะครับ วันวันหนึ่งนะครับ ในวันอาทิตย์นี้นะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่พันทิพย์งามวงวานตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับ มากับนี่เลยพลาดไม่ได้เลยคนนี้เฮียตีบางปูนะครับ ตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ว่า ใครใส่เสื้อเหมือนกันก่อนนะครับ สีเดียวกันเลยนะฮะ <laughs> สีเดียวกันเลย สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อย่างกับฝาแฝดนะฮะทุกวันนี้นะครับ ก็คือคุณพ่อของผมเองนะครับ เดี๋ยววันไหนเนี่ยจะมีการอัดคลิปพูดถึง แบบว่า สาระความรู้หรือการคุยกับเฮียตีเขานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูกัน ถ้าใครอยากดูคลิปแบบนี้แบบว่าอยากให้คุยกับเฮียตีเนี่ยแบบจริงจังเนี่ยนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีอะไรกันบ้างกับวันนี้ครับไปกันเลยนะครับ
ก็ประมาณสองสามพันสามพันประมาณนี้
มันมันเป็นรุ่นใหม่ครับพี่
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่พวกปีเอ่อศูนย์ห้าศูนย์แปด
แล้วแล้วองค์เนี้ยครับ
ตรงนี้ไม่มีราคาเลยนี่ปี
อันนี้อันนี้อันนี้ปีไหนครับเนี่ยรู้ไหม
ไม่แน่ใจครับ
วัด
คู่นี้สามพันแล้วกัน
โพทะเล
สี่ห้าพันได้ไหมพี่
ไม่ได้อันนี้ขายแทบไม่ได้เลยอันนี้ขายได้ประมาณสามพัน
ไม่ อันนี้ขายได้สามพันอันนี้อันนี้มันมันเหมือนแบบ มามาแบบพยายามซื้อให้หมดอะครับเฮีย
แล้วมีพระเล็กไหมครับมีพระเครื่อง
พระเครื่องก็ก็มีครับแต่มันแต่มัน
ขอดูหน่อยครับส่วนใหญ่เป็นพระใหม่ไม่มีอะไรเลยครับเฮีย
ไม่มีนะเออถ้าหลวงปู่ทวดอย่างเดียวสามพันห้าได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับพี่
แล้วสามพันได้ไหม
คู่ในสามพันผมเช่า
สามพันห้าได้ไหมพี่ ช่วยหน่อย แต่องค์นี้ไม่มีราคาใช่ไหม
พวกนี้ไม่ไม่มีราคาครับยิ่งหลังเข้าไปใหญ่เลย เพราะทวดยังแบบหลังๆยังพอไอ้นี่หน่อยแต่ว่าพอเงินนี่หลังๆมาก็ จะเหนื่อยสามพันเลยเนอะพี่เนอะอันนี้อันนี้ง่ายๆมันมันมันย่อยๆอะพี่
อ่าช่วยช่วยกันเลขสวย อ่าโอเคโอเค
อืม
คู่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรหรอกพี่อันนี้
อันนี้สามพันบาทครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่
โอเคขอบคุณมากนะครับถ้ามีอะไรลองลองดูได้ครับ
ได้ครับ
แล้วถ้าพระบูชาอื่นมีบอกนะ
มีมีเต็มเลยพี่อันนั้นราคาสูงคน
ได้
ได้ครับ
สูงใช่ไหมครับ
มาเถอะเป็นแสนเป็นอะไรก็ได้
ได้หมดครับ ได้หมดครับพี่โอเค
ได้หมดได้หมด
ได้ครับขอบคุณมากนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสเช่านี่ครับ
ขอบคุณครับพี่ได้ขอบคุณครับ
ยืนอยู่หน้าตู้นะครับ ตอนนี้ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีพระบูชาหลวงพ่อทวดปีสามแปดนะครับ แล้วก็พระบูชาพ่อเงินใหม่ๆนะครับ ไม่ค่อยมีราคา นี่เป็นพระบูชาย่อยๆนะครับ ก็รับซื้อนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ก็มีคุณลุงคนนึงเอาพระมาให้ดูนะครับ เป็นคนแรกนะครับ มาถึงร้านปุ๊บก็เอามาให้ดูเลย หลังจากเปิดร้านเสร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่มีอะไร แต่อันนี้เจ้าที่สองก็ได้ซื้อสององค์นี้นะครับ แล้วก็เจ้าที่สามเจ้าที่สี่เจ้าที่ห้ายังไง เดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับ ผมก็จะตั้งกล้องอย่างเงี้ยถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศหน้าร้านของร้านคัง ปากน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะมีป้ายขึ้นอย่างนี้เลยติดกับตีบางปูนะฮะเฮียตี แล้วก็แกก็นอนหลับอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีพระวางอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้พระของเฮียตีนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะฮะเฮียตีก็ได้มานานเป็นสิบยี่สิบปี เดี๋ยวเรามาคุยประวัติแกกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับ แล้วก็ มีติดอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดอยู่กับ ลิฟต์ตัวกลางนะครับ ชั้นสามนี่เลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าได้มาก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อปากน้ำ ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
เจ็ดสิบห้าพี่ดูคุณคังไลฟ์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 สดบ่อยๆครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยอันนี้ที่ไหนอะพี่รู้ไหม
เป็นนางเสน่ห์จันทร์ครับ
ที่ไหนอะพี่
สุโขทัยเนี่ย
ขออนุญาตแกะนะ
เชิญครับแต่ว่าข้างหลังอะที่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 ผมกลัวคุณพ่อเขาเขาก็กลัวเหมือนกัน
โอ้โหอ๋อหลังแตกหมดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
ฟูแตกหมดเลยอะพี่พอแกะออกมาปุ๊บมันจะเป็นหลุดมันเป็นเศษเนี่ยครับพี่
ดีมาก
แล้วราคามันลดได้เท่าไหร่ครับ อย่างที่ผมบอกถ้ามันแบบมันไม่ไม่ใช่แตกอะมันก็ยังพอได้ในหกหมื่นกว่าบาท ไม่น่าเลย
เนาะเพราะหน้าสวยมากเอาผมว่าถ้าแบบว่าเหมือนพูดถึงใบใบหน้าท่านนะใบหน้าท่าน
อืมเสียดายอะราคามันหายหน่อยครับพี่ ต้องบอกตรงเนาะ
หกสิบห้า
ไม่ถึงครับ อันนี้อันนี้ขอบอกตรงว่าเพราะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่เราไหวกัน
ถ้าถ้ามันเรียบร้อยแบบไม่แตกอะไรเงี้ยผมผมแบบแค่ร่อยในความคิดของผมมันร่อยไง
อืม ครับผม อ่า
ยังพอแบบไอ้นี่ได้หกหมื่นกว่าบาทเลยเรียกพี่มา
ครับผม
นี่แกะออกจากตลับได้ไหมพี่ แต่เศษแต่ยังไงมันก็กองไว้อยู่ด้านหลังอยู่แล้ว มันเป็นเศษอยู่แล้วลองส่องไหม
รู้รู้แต่ว่ากลัวกลัวกลัวแบบบอกแกะมาแล้วมัน
จะได้เข้าใจตรงกัน
เสียวเหมือนกันนะ
อืม
เสียวค่อนข้างค่อนข้างเสียวเพราะว่า ก็ก็ดูได้ครับไม่มีรอยแกะไม่มีอะไรออกก่อนหน้านี้ไม่มีเลยครับ
รู้รู้เลยอันนี้รู้เลย
ไม่มีรอยแกะเลย
แต่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเวลาแกะออกมาครับพี่
ติดอย่างนี้เลย
จะได้เช่าพี่ได้แพงขึ้นไปหน่อยไง ก็พอได้ครับพี่ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่สวยนะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยแหละประเด็นเลย
ใช่ใช่
อันนี้คือคุณพ่อห้อย
ใช่
ไม่ได้แกะออกจากตลับเลยมันก็เลยเปื่อยข้างใน
ห้อย ไม่เคยไม่เคยครับ ใช่ใช่ไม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 ่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยทั้งสิ้นเลย
แล้วราคามันลดได้เท่าไหร่พี่มันห่างจากที่พี่พูดอะครับ อันนี้เอาราคาก่อนดีกว่าเนาะ
ขอหกสิบได้นะ
หกสิบไม่ไหวห่างกว่านั้นนี่ครับ มันไม่ถึงสี่หมื่นได้ไหมพี่ อันนี้บอกตรงว่าแล้วมันระเบิดเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันระเบิดออกมาแตกออกมาทั้งแผ่นเลยอะพี่
เข้าใจ
ประมาณสี่หมื่นได้ไหมครับพี่บอกตรงเลยนี่แพงมากๆแล้ว
จริงคัง ขอบคุณคุณคังมากไม่ไหวจริงครับผม
มาครับ เมื่อกี้ก็สรุปว่าไม่ได้เช่านะครับ เนื่องจากว่าพระค่อนข้างมีการเป็นพระผงขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรก แต่ว่าอยู่ในตลับเก่า แล้วก็ไม่ได้แกะออกจากตลับเลย แต่เหงื่อกินเข้าไปทำให้พระเนี่ยระเบิด แล้วเจ้าของเจ้าของก็ไม่ค่อยอยากให้แกะอะไรอย่างเงี้ย แล้วราคาก็ให้ไปค่อนข้างเต็มที่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่โดนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนัดต่อไปว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้เช่าทั้งหมดสองเจ้าด้วยกันเพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้ก็มาหน้าร้านนี่ครับ เป็นนก นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์นก อันนี้เจ้าหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้น่ารักดี อยู่ในพลาสติกบ้านๆเลยก็แกะออกมานี่ อย่างนี้แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่ายดีนะครับ อย่างนี้ รับเช่าหลักหมื่นนะเนี่ย หลายๆหมื่นเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ พิมพ์นก แล้วก็ทีเด็ดเลยวันนี้นะครับ ที่เมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปเลย เพราะว่าเร่งด่วนมากๆนะครับ นี่เป็น เจ้าสัวน้อยนะครับ นี่ อย่างนี้ก็หลักหมื่น <coughs> สวยๆก็สวยๆก็หลักหมื่นนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ นี่เราถ่ายกันที่ร้านก็จะบ้านๆอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ ทีเด็ดเลยสององค์นี้นะครับ โอ้โห วัดพลับสุดสังฆราชสุดไก่เถื่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์หายากนะเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ โอ้โห สวยแบบลึกๆเลยครับ สวยมากๆ แล้วนี้พิมพ์นี้ต้องลึกๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนื้อหานี่จัดจ้าน ดูครับ นี่ เนื้อหาอย่างนี้จัดจ้านเลย แท้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น นี่ครับ วัดพลับเหมือนกันนะครับ นี่เช่ามาเป็นคู่เลยนะ นี่บ้านๆเลยครับ เลี่ยมทองเก่าๆโบราณโบราณมาเลย เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับ โอ้โห เป็นไง บ้านๆเลยนี่ครับ มีค่าอะไรต่างๆเนี่ยแท้ดูง่ายๆนะครับ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ว่าพับ เนื้อหาเหมือนกันลองเข้าไปดูย้อนดูกันได้นะครับ หน้าแฟนเพจนะครับ หน้าหน้าช่อง YouTube ได้เลย ลึกปึกๆนะครับ อันนี้ก็ลึกเหมือนกัน เนื้อหาใกล้เคียงกันคล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ลึกๆ แท้ดูง่ายๆอันนี้ ตอนนี้ก็ทั้งหมดเป็นเที่ยงเวลาเที่ยงสิบสองนะครับ ก็ได้ทั้งหมด สี่ห้างานแล้ววันนี้นะครับ เยอะกว่าที่คาดหวังไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าภาคบ่ายนี้จะมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ องค์ไหนครับ
ก็สององค์นี้
องค์ละสามแสนหรือว่าอะไร
องค์ละสามแสน
แล้วองค์เนี้ยครับ
องค์นี้ไม่เขาไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยเหรอ
ครับยังไม่ปล่อย แต่ถ้าสนใจก็ได้นะไม่เสียราคาถามแล้วกัน
โอเค เหรียญหมาลาบ ผมผ่านก่อนราคาไม่ไหว
โอ้ราคาเขาไม่ไหว ต่อถ้าเขาต่อราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอคุยเขาแต่ราคาตกเขาบอกราคามันสูงไป
อืม ฮัลโหลครับ
กลางคอตึงน้องจะ ให้เต็มที่เท่าไหร่นะน้อง
คอตึงผ่านก่อนดีกว่าครับ คอตึงผ่านก่อนดีกว่า ยังไม่มีอะไร ได้ครับ ได้ครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปครับ
ได้ได้
ครับผมครับ
สายใต้เล่นไหมครับ
ไหนเขาดูหน่อยครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดเขาเท่าไหร่อะครับผมก็เช่ามาแพง
ลองเปิดราคาดูอ่าเช่ามาแพงเท่าไหร่ครับเอาตัวจริงมาไหมครับ
ไม่ได้มาผมหายไม่เจอไง
นั้นเอาตัวจริงมาแล้วค่อยดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ได้
เราค่อยคุยกัน
แต่ลูกค้ามันดูแล
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลองมาดูอีกรอบหนึ่งได้ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
แต่เป็นเนื้อดำ ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
สรุปแล้วเอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้คราวหน้านะพี่นะ
อืม
เผื่อมีอะไรเพิ่มเติม
ครับครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้เช่านะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไป
มากครับครับ
นี่ผมเช่าเฮียแสนสี่ด้วยกันครับบอกตรงเลยนี้ไม่ไม่ไม่ถูกแล้วล่ะ เกรงใจด้วยครับเฮียมา หนึ่งสี่ห้าเลขมันไม่สวยพี่
ถ้ายิ่งสวยอะไรเฮียบอกจริง
โอนหรือเงินสดเงินสดได้ไหมผมผมมันมันมันค้างไว้อยู่เงินสดได้ครับได้หลวงปู่ทวดเตารีดเอ เช่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ นี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ถ้าเจ็ดแสนกว่าเจ็ดไม่มีมาก
หนึ่งแสน นี่นะครับพี่
หักเลย
อันนี้หนึ่งแสนบาทลองนับดูก่อนครับ
น่าจะสี่มากกว่า เสือไม่ค่อยเป็นไรหรอกเลยมากก็แตก แล้วก็พร้อมพีชีพมั้ง
สี่สี่สี่ห้า สี่หมื่นห้าพันบาท นี่นะครับนี่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทยังไงครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับหนึ่งวันที่ร้านคังปากน้ำ KP นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนั่นเองนะครับก็พยายามเก็บบรรยากาศเท่าที่ได้เนาะได้อัดบรรยากาศนะครับในการต่อรองในการซื้อขายในการดูพระอะไรต่างๆนะครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เป็นลูกค้าใหม่ก็ดีหรือลูกค้าเก่าที่เคยแบ่งปันให้ผมมาวันนี้นะครับก็มาแบ่งปันกันอีกนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยจริงๆนะครับในวันนี้นะครับก็วันนี้ประมาณสิบกว่าเจ้าได้ขอบพระคุณนะครับที่สละเวลามานะครับในวันนี้นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วกด subscribe ช่องคังปากน้ำ KP นี้ไว้ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ใดๆหรือว่าคิดว่าคอนเทนต์แบบนี้ดีนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยผมได้ทำอีกนะครับท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับสามารถส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะส่งสแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งมาก็ได้นะครับท่านใดที่อยากมาร้านมาหาผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรบกวนโทรนัดล่วงหน้าหรือว่าจะไลน์มาถามล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมกันจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ